จบไปแล
จบไปแล้วค่ะ
้วเย้
อย่าลืมตามไปดู reaction ได้นะคะ
ใช่
อาจไม่รู้
ไม่รู้อะไรจะได้ลงก่อนกัน
อะไรลองก่อนกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าลองดูใน pin pin comment นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคลิป react แล้วเราก็จะปัก pin ไว้ให้
ปักเลย
หรือว่า
นะคะผม
ทางช่องทางที่เราแจ้งไปว่าถ้ามาแล้วก็จะมาแล้วทุกค
ใช
น
เออ
่เราก็จะลงทุกโซเชียล
เออลงทุกโซเชียลของเรา
ใช่
นะจ๊ะ
ทุกคนบอกเลยว่า คือดีใจที่ทุกคนแบบว่า enjoy กับพวกเรา Recap อี
อืม
พี หนึ่งก็คือแบบว่าพรั่งพรูท่วมท้นมาก
อืม จริงทุกคนก็แบบมาฟังเราด้วยนะดีใจมากนะคะทุกคนยังไงก็ฝากคลิป
เนาะ ครับผม
recap ด้วยเนาะ
ใช่
ใช่มา อี พี นี้เป็นยังไง
ถือว่า ถือว่า อี พี นี้เป็นการเน้นปู story
อืม
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต
เออ
หมายแบบเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับทีมนะตอนนี้เนาะ
ใช่ใช่คือตอนเนี้ยมัน อี พี เนี้ยมันมันเน้นมันให้ความสำคัญกับการเล่าเรื่องแล้วก็ปู
ใช่
background ของตัวละครบางส่วนแล้วก็มี
ใช
ใน
่
การ
ทีม
อธิบายอะไรต่างๆให้มันมาก่ขึ้นว่าอ่ะเออชาลีชาลีมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อ่าใช อืม
แบบแบบดูแบบว่ามีแบบ
อืม
mystery mystery อยู่ใน
อืม
character ของชาลีเนาะ
อืมดูดูแบบว่าชาลีเข้ามาเพื่ออะไร
เพื่ออะไรแล้วเขาเป็นใครกันแน
เออใช่แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการแบบเฉลยออกมาว่า
่ เฉลยใช่
ว่าเขาคือใครแล้ว
มาเพื่ออะไร
เออความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเจฟ
ใช่ ใช่
แล้วเจฟก็เข้ามาใหม
ที่เข้ามาใหม่ใน่ทีมเพื่อมาเป็นช่างอย่างเงี้ย
เออ ใช่อันเนี้ย
มาเขาเป็นใครกันแน
เออน้องต้อ่งการจะเข้ามาทำอะไร
จริง
ใช
จริง
กันแน่
่
เพราะว่าตั้งแต่ เพราะว่าเพราะว่าเนี่ยมันเพิ่ง อี พี สองใช่ไหมทุกคน
ใช่
ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าใน on time ของมันอะมันยังไงเพราะว่าเราก็ทำ
อืมอืม
delay ถูกไหมเพราะเราก็ไม่รู้เรื่องถูกไหมแต่จากการที่เราจากการที่เขาเล่าเรื่องมา
อืม อืม
เรารู้สึกว่าชาลีก็ไม่น่าจะใช่ธรรมดาเด็กธรรมดาน่าน่าจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเพื่อ
อืม
agenda บางอย่างกับตัวของ X Hunter
ก็มีส่วนได้ส่วนเสีย
อืม
จริง
อืม
นั่นแหละบางอย่าง
รู้สึกว่า รู้สึกว่าต้องเป็นใครสักคนหนึ่งเลยอะ
เพราะว่าแบบ
ที่ต้องเข้ามา
ความสามารถก็เริ่มโผล่ออกมาอะไรหินเล็กๆน้อยๆว่าไม่น่าจะใช่แบบเจ้าหมาโกลเด้น
จริง
อืม
ตัดงานไปวัน
ไม่ใช่คนที่แบบไม่ได้รู้อะไรเลยอะไรเงี้ยอืม
ไม่ได้รู้อะไรเลยใช่ นอนแล้วก็การที่แบบว่าทักษะอย่างแบบว่าไปไปต่อยมวยกับอีทีมนู้นอะเออกับคิมอะ
คิม คุณคิม
ๆทีม
เราเราก็รู้สึกว่าจริงๆคิมที่คิมบอกว่าเก้งเก้งยอมแพ้ แต่ก็รู้สึกว่าจริง ๆ ตัว
ณณตอนนั้นมันก็ดูเต็มที่ใช่ปะ
เออมาดูเต็มที่อะนึกออกไหม
เออเออเออก็จริงคืนนี้ก็รู้สึกนะว่าว่าณตอนนั้นนะเราก็รู้สึกว่าเขาสองคนก็ดูสู้กันแบบเต็มที่ก็รู้สึกแบบฮึดฮึดฮัด
อืม
เออ
ฮัดกันจริงๆอะไรเงี้ย
ใช่
เออ
และแบบแล้วแบบชาลีก็เหมือนได้โชว์ skill ว่าเอ้ย
อืม
มันไม่ใช่แค่โกลเด้นธรรมดานึกออกไหมแล้วแล้วการที่นึกออกไหม
อืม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 
character แบบชาลีแล้วอยู่ๆเข้ามาบอกว่าผมจะขอรถเพื่อไปออดิชั่นน่ะการที่เราอยากจะเป็นนักแข่งรถอ่ะคือ
อืม
อืม
มันก็ต้องมีความกล้าอะไรบางอย่างหรือว่ามีความชอบความเร็วอะไรอย่างอะไรบางอย่างอยู่แล้วและการที่บุกเข้ามาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่ที่ใครจะเข้าไปสมมติบอกว่าเตยกูขอรถมาหน่อยดิกูจะอะไรเงี้ย
ใช่ มั่นใจหรืออะไรบางอย่าง อืม
อืม
นึกออกไหม
มันคือรถอะ
อืมอืมอืม
เออคือคือทุกคนทุกคนก็ทุกคนก็ต้องรู้ว่านักแข่งรถอะรถมันเหมือนเป็นแบบส่วนหัวใจของเขาก็เหมือนเราจะไปขอหัวใจของเขามามันก็ไม่ใช่ชาลีมันต้องแบบอะไรบางอย่างหนึ่งแล้วก็มีการวางแผนว่าฉันจะต้องทำยังไงเข้าไปยังไงอะไรบางอย่าง
หัวใจ อืม
จะทำอะไรตอนไหน
จริง
จริง
และแล้วน้องมันรู้จักวิธีการพูดอะ
ใช่
ใช่
เพราะมันรู้มันเหมือนกับมันมันรู้นิสัยอะไรบางอย่างของพี่เบบอะคือมันอะอย่างแบบว่าพี่เบบอาจจะดูแบบหงุดหงิดขี้โมโหแต่ว่ามันก็เอาความแบบซื่อใสของมันเข้าไป
จริง
อืมอืม
เข้าไป
แทรกซึมมันนึกออกไหม
แบบ feel แบบเอาน้ำเย็นเข้าลูบแล้วแล้ว
ใช
เออ
แล้วแบ่บพี่เบบก็เลยรู้สึกโอ๊ยแบบยอมอ่ะนึกออกไหม
เออยอม
เออ
คือแต่ก็แต่ก็ความเป็นเบบก็คือแบบฟอร์มไปก่อนแต่จริงๆแล้วก็ยอมก็อยากให้เขามาอ้อนอยากให้เขาเอาไหล่มาวางไว้ตรงคางนึกออกปะ
เอาค้างมาไว้ตรงนั้น
เออ
เอาไหลไว้ตรงคางไงวะ
เอาไหล่
เอาเอาไหล
กูงงอะไรวะเต้ย
เอาคางไว้ตรงไหล่
เอาคางไว้
อยากให้
เออ
ตรงไหล่
เขาเอาอะไรไว้ตรง
ไม่ได้อะเออ
เอาสองไปโอ้ย
นึกออกปะ
หยุดขำดิ
แล้วแบบแล้วแบบแล้วแบบการแล้วแบบการที่แล้วแบบต้องต้องบอกชาลีว่าชาลีถ้าชาลีหนูรู้จักกับเจฟอะแล้วหนูแบบวางแผนกันมาหนูคุยไปเจิดไปเจอมาก
มา
ก็ดูเด่นดูเด่น
คุยแบบ
เดอะ
คือเหมือนทั้งทีมมองไปก็คือเห็น
สนิทกันอะ
เออว่า
ใช
ว่ามึงคุยกันอ่ยู่
มึงคุยกัน
ว่าคุยคุยกันอยู่
เขาพยายามทำเหมือนว่ากูไม่มีอะไรไงหรือเปล่าไง
ใช่ จริง
เออแบบก็ก็ไม่มีอะไรก็แค่สนิทกันเพราะว่าอายุเท่ากันเฉยๆอะไรแบบเนี้ยเป็นการแก้ตัวไป
ใช่ งง งงมาก
เออ
เนาะและและการเข้ามาของเจฟอะก็น่าสงสัยอยู่
อืม
ซึ่งก็คือคนที่ชาลีไปคุยด้วยที่ร้านอาหาร
ใช
อืม่นั่นเอง
ที่รู้สึกว่าอะไรนะที่ชาลีพูดว่าฝั่งนู้นมีการเคลื่อนไหวแล้วเราต้องเออทำอะไรสักอย่าง
เคลื่อนไหวแล้วเราจะต้องทำอะไรบางอย่าง และอยู่เจ็บก็มาและซึ่ง X ทุกคนนึกภาพออกปะคือแบบทีมทีมแข่งรถชื่อดังแบบ
ทำอะไรอยากรู้
X Hunter
อืม
ประกาศหาช่าง
อืม
อืม
เป็นใครก็ต้องอยากมาแต่
ใช
อืม
หาไม่ได้แล้ว
่
อืม
อยู่ๆเด็กมหาลัยคนหนึ่งอย่างเจฟเดินเข้ามา
อืม อืม
แต่เป็นลุงเขินเจฟลุงมาก
เออใช่นี่ฉันก็
เขินเจฟ
น่ารักเขา
อะไรเจฟอะไร
เขิน
น่ารัก
เจฟน่ารักเนาะ
ลุงเท่มาก
เนาะน้องเท่
เออลุงเท
ฉากฉากที่ลุงใส่ชุด
เราชอบลุงมาก
ลุงอลันลุงอลัน
ฉากฉากที่ลุงอลันใส่ชุดหมีแล้วเสื้อกล้ามแล้วก็
เสื้อกล้ามแล้วก็เป็น
ด็อกเตอร์
เอา
หมีข้าง
มาติน
เท้าด
ล่าง
เออ
รมาตินนะโอ้ย
นี่เชียร์เจฟลุงอะชอบเอ้ยลุงกับเจฟ
เออ
เจฟลุงได้หมดเลยน่ารักมาก
น่ารัก น่ารักมากจริง
แล้วก็อีกฝั่งเขาก็เริ่ม
จริง
แต่ว่าอะไรไม่ให้จับมือนะ
ไม่ให้จับมือ
กลัวเชื้อโรค
อีกฝั่งเขาก็เริ่มเดินเกมแล้วเริ่
ใช่
เออ
มแบบเออซื้อนักข่งนักแข่งนู่นนี่นั่นแล้วแล้วก็มาถึงที่เลยนะคะ
ใช่ มีการ มีการซื้อนะคะแต่ว่าต้องพูดเลยว่าเลนเลสซิ่งเนี่ยมีวินเนอร์คือปากดีมาก
วินเนอร์
ไลฟ์แบบตะโกนไร
เกิดเกิดมาท้า
เกิดมา
มารับบทท้ายอย่างเดียว
แล้วบทท้า
รับบทท้า
ท้าทายท้าทายและพนันด้วยเงินด้วยเงินแล้วก็มึงก็เสีย
เออ
แพ้
แพ้
เธอแพ้หลายรอบแล้ว
เออ
หมดตัวแล้วมั้ง
แต่ฉันชอบรอบนี้คือแบบท้าท้าเสร็จมึงแข่งกับคิม
เอา เออไม่แข่งกูไม่แข่งแล้ว
ใช่ไม่ใช่กูนะแข่งกับคิม
แข่งกับคีมคิม
แล้วข่าวตอนที่ <laughs> มาคุยกับคิมด้วย
เออ
<laughs> ข่าวว่า
คิมคือหักมือ
เราเรา เราทีมเดียวกันเราทีมเดียวกัน
เออ
ประมาณว่ามึงจะอะไรกับกูวะเออเราทีมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เป็นเป็นตัวร้ายที่ที่เราเรายิ้มกับเขาได้อะ
เออ
นึกออกไหม
คือก็เอ็นดูกับความร้ายของมันแต่มันก็แบบพยายหน้ามันแบบกวนนะหมายถึง
เอ็นเอ็นดูกับความร้ายของมัน เออ
ท้าตลอดเวลาเกิดเกิดมา
นึกออกไหม เออ
ถ้าเกิดนี่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเจอสมมติในชีวิตจริงอะเราเจอคนอย่างนี่น่ะแล้วก็บอกว่า
ท้า
มึงจะเอายังไง
วินเนอร์
เออ
วินเนอร์
วินเนอร์เอาไง
มึงจะเอายังไงฮะ
จริง
มึงบอกมา
คือแบบ คือมันเรียกว่าอะไรอะเวลาเดินมาแล้วมันแบบมันหน้ามันกวนอะมันกวนประสาทอะนึกออก
เออ
น้อยอ่ะวินเนอร์น้อยอ่ะมึงยังไง
ปะ เออ
จริง งง
นั่นแหละทุกคน
ใช่
ก็ enjoy นะอันนี้
แต่ว่า แต่ฉันชอบนะเรดเรซซิ่งอ่ะก็คือบุกแบบ บุกแบบบุกอ่ะ
อืมอืมอืม
เอาเดินเกมให้รู้ว่าแบบกำลังทำอะไรอยู่ไง
ใช่เพราะว่าเขาถือว่ามีโทนี่เป็นทุนหนา
อืมโทนี่เฉิน
อืม
มีมีทุนให้แล้วก็ซื้อตัวนักแข่งทีมช่าง
ก็คือกว้านซื้อ
คือทุกอย่างคือเหมือนเขาเป็นผู้ทรงอิทธิพลนะทำให้
กว้าน
คนรอบข้าง
เหมือนพยายามจะบีบบีบให้
กลัวด้วยแหละ
X Hunter จนมุมอ่ะ
ใช่ซื้อทีมช่างจาก
เขา
X Hunter ไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เขาต้องแค้น
โห
เออ
มากอ่ะ
ให้เงินตั้งสามเท่าช่าง
เป็นเราเราก็
จริง
ก็ไปหมด
ไปนะ
จริง
เออช่างก็ไปหมด
และอันเนี้ยชอบชอบความกล้าที่บุกเข้ามาถึงรังแล้วบอกว่าจะเอาจะขอจะขอตัว
เออจะมาซื้ออ่ะ
เออจริง
พ่อไปอ่ะ
เออ
มึงแล้วถาม เอาแบบซื่อๆก็คือถ้าสมมติว่าเราเป็นทีม X Hunter มีคนเก่งคือพิทเบบมึงให้เงินมาเท่าไหร่แล้วกูให้พิทเบบไปเนี่ยแล้วต่อไปนี้กูจะเอาที่ไหนไป
อืม กูจะเอาอะไร
เออที่ไหน
ชนะมึงนึกออกปะ คือแบบหา แกคิดได้ไงอะเงี้ยคือแบบเออก็เอ็นดูมัน
เออ
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูนะว่า
จริง
ลุงจะทำอะไร
ใช
เออ
ต่อไป อีพี
่
ลุงจะเดินเกมยังไงในฐานะเจ้าของอุเจ้าของทีม
หน้าเออ ใช่แต่ว่าดูแล้วลุงก็คือจากตอนตอนต่อไปคือลุงก็ไม่ได้แบบจะซื้อ
ลุงเขาก็ไม่ได้แบบ
ไม่ได้จะขาย
ใช
เออไม่ได้จะไม่
่
เออ
ได้จะแบบเออไม่รู้จักใครอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วพี่เบบก็ดูเอาเรื่องเอาเรื่อง
มาไม่ได้ก็เอาเรื่องโมโหอยู่พี่พ่อเราหัวร้อนอยู่
เออ จริงมึงเอาอะไรอะไรอย่างเงี้ย
จริง กูไม่ยอมไปบอกเจ้านายมึงโน่น
จริงมันมันมีความหลังฝังใจระหว่างเขากับ
เออ
ใช่เพราะว่ามันอันนี้ไงเพราะว่าเขาก็เล่า
คุณโทนี่
background มาแล้วว่าเป็นแบบพ่อ
ใช่ปล่อยออกมานิด
พ่อ
เลี้ยงเออ
นึงเห็นเห็นประมาณว่า
เลี้ยง
โห
โดนแบบอุปการะไป
น่าจะยิ่งแขนหนัก
มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่นอนทุกคน
เออ ใช่มันจุดแตกหักของเขาคืออะไร
อืมต้องมี
ใช่เพราะว่าคือ feel เหมือนจุดใต้ตำต่อนะการที่แบบว่าเกลียดกันเป็นพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงกันแล้วมีปัญหามีปมดราม่ากัน
เออ
อืม
แล้วอยู่วงจรชีวิตกลับมาให้กลายเป็นทีมคู่แข่งกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
จริง
คือเหมือนพ่อเลี้ยงแบบมาเพื่อฆ่าจริงๆมาเพื่อทำลายให้ย่อยยับ
ใช่ เออคือคือเขาดูมีจุดประสงค์อะไรบางอย่างเพราะก็ยังอยากที่จะเอาตัวเบบกลับไปใกล้ตัว
เออ
เออแต่ว่าเบบก็คือ มีความแบบ
คือแบบว่าเหมือนแบบ
โกรธแค้นออกไหม
เก็บศัตรูไว้ในไว้ใกล้ตัวแบบเราจะได้รู้ว่า
จะดีกว่าอย่างนี้เหรอ
เอออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าคือก็ไม่รู้ไงว่าเพราะว่าตอนนี้เพราะเขาก็เพิ่งเล่ามาแค่ความสัมพันธ์แค่นั้นก็ยังไม่รู้ว่าอะไร
อืม เออแค่ปล่อยออกมาว่าดูแบบไม่ลงรอย
อืม
ใน
ดูแบบ
อืม
อดีตในอย่างเงี้ย
เออดูตบตีอยู่นะโดนโดนทำร้ายร่างกายอย่างเงี้ย
จริง ส่วนพี่แบ๊บของเรานั้นนะทุกคนเขาเริ่มแบบเปิดใจให้น้องแล้วอะเปิดใจให้ชาลีของเราแล้ว
เขาเริ่ม ยืดหยุ่นมากขึ้น
จริง
รีแลกซ์มากขึ้น
เขาดูเขาดู relax มากขึ้นนะเวลาอยู่กับชาลี
อืม
ใช
คือแค่
่
ใช่
แค่สอง อี พี แต่เราแต่เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเขาอ่ะมันค่อน
ไม่ตึงอ่ะ
ใช่
ข้างมันมันไปในทางที่ดีขึ้นนะ
พัฒนา ใช
คือเหมือนกั่บว่าคือเหมือนกับว่าตัวของเบบอ่ะก็เริ่มเริ่มเปิดเนาะแล้วเออเริ่มอ่อนแล้วก็เริ่มเริ่มเปิดให้ชาลีเข้ามาแล้วเหมือนกับว่าก็พยายามที่จะไปเรียนรู้ชาลีด้วยว่าเด็กคนนี้มันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเพราะอย่างฉากที่ชาลีชนะอะ
อ่อนไหม อ่อนลง อืมอืมอืม อืม อื ม อืม
เบบดูภูมิใจดู
เออ
ใช
ดีใจดูแบบดู
ดูดีใจ
่
แบบว่าเป็นประกายว่าว้าวเจอ
เออภูมิใจ
ว้าวชนะ
อะไรอย่างเงี้ย
ภูมิใจ
แล้ว
เออ
จริง
แล้วก็ไม่หึงแบบใด
ไม่ถึงแบบใดนึกออกไหมการที่การที่บอกว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปคุยงานกับลูกค้าไปคุยทั้งวันเลยว่างั้น
ตาไฟลุก เออ
มึงกลับมาก่อนกูนอนเข้านอน
อะไรอย่าง
หึง
เอ
งี้
หึงแบบใด
อ
จริง
จริง
เห็นคุยกับเจ็บก็ไม่หึงมั้งอะไร
เออ
ไม่หึงคือแบบประชุมทีมอะพ่อไม่ดู
อย่างเงี้ยเออ
เออ
ไม่มอง
เออ
เออ
ตาผู้ประชุมมองไปนู่น
จ้ะ <laughs> เออแล้วยิ่งอี
จริง
พี ถัดไปยิ่งรู้สึกได้เลยนะดูตัวอย่างอ่ะก็คือแบบเขาดู
เขาบอกเขาบอกพ่อตอนแรกเขาบอกเขาจะไม่จูบ
อ่อนใช
อืม
แต่อ่ยู่ๆเขาเป็นคนเปิดจูบก่อนทุกคน
นั่นน่ะสิ อี พี หน้ามันต้องแบบ
โอ้โหแซ่บแน่นอน
จะเกิดอะไรขึ้นนะคะต้องติดตาม
แต
เออ่
ทุกคนปัญหาเนี้ยมันก็มีตัวที่ตัวเวเข้ามาด้วย
อะไร
อืม
คุณเวเขาดูจับผิดนะหมายถึงว่า
เขาก็แบบ
จับตามองไอ้เจ้าชาลีอยู่
ในฐานะที่เขาเป็นเนาะ
แอบแอบรักอะ
อยู่อืม
เออ
นึกออกปะ
ก็แบบอยู่กับ Ex Hunter มาตั้ง
คือเขาไม่ไว้ใจ
ใช่
นานเขาก็
อืม
คือเรา
ระแวง
ถามว่าเข้าเข้าใจในในในมุมของเวนะในแง่ที่ว่าเหมือนเราคือทีมเดียวกันเราแบบเราอยู่ด้วยกันมาเรา
อืมอืม อืม
อืม
ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาอันอันนี้ไม่ได้พูดถึงความที่แบบแอบรักอะไรนะนึกออกไหม
อืมอืมอืม
อืม
แต่ว่าทีมเดียวกันแล้วอยู่วันหนึ่งอะมีใครคนหนึ่งเข้ามา
แปลกๆหมายถึง
แปลกๆอะ
ใช
อยู่ๆก็ได้เข้ามาอยู่
่
เออ
ใกล้ตัวเบบแล้วเบบก็ดูยอมมากกว่าปกติใน
ใช
อื่ม
การแบบปกติไม่เคยพาใครมาสนามเลยอะไรเงี้ย
มันเสียระบบนะจริงๆเหมือนเหมือนอย่าง
เออก็พาไป
มันเสียระบบ
เข้าใจอย่างอย่างที่เวบอกว่าปกติเราไม่เคยให้คนนอกเข้ามาในสนามแข่งแต่ว่าอยู่ๆชาลีก็เข้ามาได้อะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม เออ
คือในในมุมของในมุมของระบบของทีมหรือว่าความลับขององค์กรอ่ะมัน
ทำไม เออมันก็น่ากลัว
อืมมันก็น่า
มันก็น่ากลัว
อืมมันก็น่ากลัวอยู่
กลัว
ใช่เพราะว่าสถานะเบบกั่บชาลีมันก็ยังไม่ชัดเจนอ่ะ
ใช จริงๆก็คือยังไม่ได้รู้พื้นเพไอตัวน้องเลยด้วยซ้ำ
ก็คือก็แค่คู่นอนกันที่ติดใจกันแค่นั้นอ่ะ
ใช่ ว่าว่าแบบอยู่เป็นใคร
จริง
ได้เข้ามาอยู่ในทีมที่ จริงๆต้องมีความลับมากมายเพราะตอนนี้คู่แข่งคือน่ากลัวมากด้วย
ใช่
อืมอืม
เนาะเออ
เพราะว่าสถานะของทีมอ่ะมันโคตรจะสุ่มเสี่ยงเลยทุกคนนึกออกไหม
อืมอืมอืม
คือมันอยู่ในขั้นวิกฤตคือตัวก็สสมาชิกต่างๆในทีมอะคือขาดหมด
ช่างก็ไม่มี
อืม
และสัมราสายกับการที่แบบว่าจะต้องหาคนมานู่นมานี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบมันทุกอย่างมัน
ประดังประเดน่ะ
ประจวบเหมาะให้มันมีความอีหยังวะกับทีมมากอยู่ๆก็อยู่ๆก็ได้ช่างมาอยู่ๆก็ถูกกว้านซื้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
คือมันหลายอย่างมาก
อำนาจเม็ดเงิน
เออแบบเงินจริง
ใช่
อืม
แต่ใน part ของคนที่แอบรักอ่ะมึงนึกออกปะ
ๆมันก็ต้องทำทุกอย่างไงมันก็
เจ็บ เจ็บเจ็บไป
มัน
เจ็บอยู
หมด
เจ็บ
อ่ย่างแบบไม่เคยเห็นเขาเอาลูกรักไปให้ใครขับอะไรเลย
จริงนึกออกไหม
อันนี้คือแบบโ
ให้
ก็แต่ก่อนมันมีแต่เราไงนึกออกปะแบบที่เราได้ได้ขึ้นแต่
ห เออ จริง
ถึงแม้บางทีบางทีเราอาจจะยังไม่ได้ก็ได้นึกว่ามึงนึกออก
ว่าตอนนี้มันไม่ใช่เออ
เออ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 อันนี้จริงก็ก็เจ็บปวดนะ
ปะ แล้วอยู่ๆแล้วมึงเป็นแล้วชลีมึงเป็นใครอยู่มึงมาเหมือนมึงมาได้ทุกอย่าง
fast track
เออ
ฟาสแท็กเลยอ่ะ
จริง
แล้วคือแบบ
ขับรถลูกรักหนึ่ง
ก็อย่างว่านะถ้าเกิดมันจะคบกันมันก็จะต้องอย่างที่เบฟว่ามันมันก็น่าจะลงเอยกันไปนานแล้ว
อืม
จริงมัน
อื
อะ
ก็มันไม่ใช่ไง
ก็คนมัน
ม
แต่แต่ก็ก็
ไม่ใช่
อย่ามาเล่นกับใจ
อย่าเล่นกับใจนึกออกปะไอความที่เล่นทีจริงอ่ะคือคนคิดอะมันก็
เออ
เออ
คิดนึกออกปะแต่ว่าคนมันไม่คิดมันก็ไม่คิด
จริงแบบจะหอมแก้มอย่างเงี้ยเป็น
ใช่ เออ
เออกูกับหอมกูหอมมึงได้ปะ
คนแอบชอบอยู่อย่างนั้นอะ พวกเราอย่าเลยเดี๋ยวฟ้าผ่า
เออ
นะ ไม่ไหวจริงๆ
ไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหวจริงๆอันนี้ให้เราเป็นเพื่อนกัน
ไม่ไหวเตยขอให้ทุกอย่างมันเป็นเหมือนเดิมเถอะ
เออ จะจบกันแค่ตรงนี้
เออไปบ้าหาพ่อหอมไป
เออ
อ้ว
ไง
เอ้ยยกกับลูกกู
คนเลิก
ไอ้ป้าหาอันตีฮะ
เออเป็นอันตี้ต่อไปเถอะมึงอะ
เอออันนี้ต่อไป daddy ยังไม่มีนะคะ
นะ เออนะทุกคน
ประกาศหาวะ
ไม่ประกาศ
เอ้ย
ไม่ประกาศ
ชอบมากเออ
เธอมันกำลังเข้มข้นเพราะอัน
ทุกคน กำลัง
อี พี นี้เส้นเรื่องมันค่อนข้างก็ก็เดิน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 เรื่องไป
ใช่ คือตอนนี้ไม่ได้มีแข่งอะไรไงแต่แบบว่ากำลังอยู่ในช่วงแบบ
ใช่
มันน่าจะใกล้เข้า
เออมันมันต้อง
เอ้ย
มาแหละเอ
เกริ่นมันต้องอะไรอย่าง
เออ
อ
นี้
แต่แต่ว่าใน อี พี นี้ฉันชอบซีนนี้นะที่เขาสอนแข่งสอนขับรถกันอะ
อ่า
อืมอืม
เฮ้ยเราว่ามันแบบมันธรรมชาติมาก
เอ้ยมีแต่ความความเออแล้วก็แบบ
จริงแต่เขา
มัน
เป็นความรู้ด้วย
จริงจังมากนะ
เออเออมันแล้วแล้วมันดูถึงความแบบเอาใจใส่ความเป็นห่วงความหวัง
นะ
อืม
ดีที่ที่เบบอยากจะถ่ายทอดให้กับตัวของชาลีจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ เพราะเขาก็ก็คือความรับรู้ของพี่เบบก็คือมันอยากไปแข่งรถอยากเป็น่นักแข่งอยากไปออดิชั่นอะไรเงี้ยเขาก็ตั้งใจที่จะสอนมันมากๆเนาะก็รอลุ้นกันต่อไป่
ใช ใช
ว่าเจ้า
ใช่จะเป็นยังไง
ชาลีจะเป็นยังไงต่อเออ
จริงแล้วแบบแล้วแบบชอบ
จะได้เข้าทีมอะไรยังไง
ชอบแบบนี้มากเลยอะชอบตอนที่แบบเดินเดินไปปุ๊บแล้วเวบอกว่าชาลีมึงเป็นใคร
มึงใครเออ
เออ
ใช่ใช่
คือคือถ้าเราเป็นชาลีแล้วเรามี
ชาลี มึงเป็นใคร
agenda อะไรบางอย่างอยู่ตกใจนะเว้ย
ตกใจ
ใช่ตกใจ
เออจังหวะตัดกล้องที่หน้าเปลี่ยนก็คือแบบดีมากเลยชอบ
คือแบบ คือแบบว่าเพราะว่าถ้าเกิดเพราะว่าตอนเนี้ยมันมันยังไม่ควรที่จะแสดงว่าเราคือใครเนอะไหมแล้วแบบว่าสมมติแบบว่ามึงเป็นใครอะ กูก็อะไรก็รู้ปะมันจะได้แบบว่า
เออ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 เข้าใจเข้าใจ
มันจะว่า
เออ
เข้าใจ
ผมก็แค่นึกออกไหม
เออแค่คู่นอนคนหนึ่ง
ใช่ ไม่งั้นนะไม่งั้นนะมันจะโป๊ะเร็วไงนึกออกปะ
เออมันจะโปะเร็ว
เออเพิ่ง อีพีสองเองเนาะก็ต้องลุ้นกันต่อไปทุกคนว่าสรุปแล้วอะไรยังไงอะเนาะ
ใช่ จริง
ก็ฝากติดตามพวกเราช่อง WatchWhy Channel ด้วยนะคะทุกคน
เย
มาช้าแต่มานะแต่ก็จะรีบตามไปให้ทัน
้ ใช่ครับผมทุกคนคิดเห็นยังไงก็พูดคุยกันได้นะคะ
อืมนะทุกคน จริง
อย่าเพิ่ง spoil นะทุกคน
ใช่เพราะ
จริง
เรากำลังตามดูอยู่เออ
เรายังตามไม่ทัน นะทุกคนอย่าเพิ่งพูดถึงตอนที่ทุกคนดูไปแล้วก็คุยกันแค่ใน
ใช่
อี พี นี้แล้วก็ฝากมาคุยเล่นกับเราเยอะๆนะคะทุกคน
ใช่ครับผมฝากแชร์ฝากบอกต่อด้วยว่า Watch My Channel ทำ
ทำแล้ว
reaction Pit Babe แล้วนะจ๊ะ
เย้
เย้
นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปนะครับสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย